สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้เกม Aion 2 ต่อจากภาคแรก เนิ่นนานมาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าจะมีทั้งผู้เล่นที่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ผู้เล่นที่เพิ่งเคยมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเพิ่งจะมาได้สัมผัส อ่ะผมจะแนะนำการเล่นนะครับ อย่างแรกเลยคือเกมนี้ตอนหน้าจอโหลดเข้าเกมเห็นใช่ไหมครับว่ามันเป็นโลก มันเป็นดวงดาวอะที่มันแตกออกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มี มีแก่นๆอยู่ตรงกลาง ครึ่งหนึ่งเนี่ยฝั่งหนึ่งมันจะเป็นของ เอลยอสนะครับที่เขาเรียกว่าเผ่าเทพ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นของแอสโมเดียนเผ่ามาร ตรงกลางจะเรียกว่าอาบิส ความแตกต่างกัน อยู่ที่ ปีกนะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตานิดๆหน่อยๆ แต่ว่า ความแตกต่างในส่วนของฉากแล้วก็โลกนะ อันนี้สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเล่นเผ่าเอลยอสเผ่าเทพเนี่ย โลกจะสวยครับ ฉากเชิกเนี่ยจะสวย แต่ถ้าเราเลือกเล่นเผ่าแอสโมเดียน ฉากจะค่อนข้างหม่นหมองนะครับ มีแต่ภูเขาก้อนหิน หินหนาม แล้วก็สภาพภูมิประเทศที่แห้งแล้งรกร้าง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเสพสวยๆ ภาพระดับอวตารเนี่ย หมายถึงวิวนะ ก็ไปเผ่าเอลยอสได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เฮ้ยชอบชอบธีม dark ๆหน่อยแอสโมเดียนก็ตอบโจทย์ครับ ทีนี้ สองเผ่านี้ไม่ถูกกัน ก็คือเวลาเรามีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วล่ะ ในอีเวนต์ในเกมเนี่ยเขาจะให้เราได้เจอกัน พอเจอกันตีกันเลยครับ จะจะเห็นกันและกันเป็น monster ตัวหนึ่งเลย คุณสามารถซัดกันได้เลย เหมือน monster ตัวหนึ่งอะ โถมโถมลุมลุมตีตี ต่อมาเกมนี้เป็นการต่อสู้แบบสามมิติทรงกลม เพราะว่าคุณบินได้ครับ บินได้ บินแล้วโจมตีกลางอากาศใช้ skill ได้ครับ สามารถ บินเข้าไปที่ด้านหลังหัวของตัวแล้วสับหลังหัวก็ได้ แต่ว่าเกจบินอ่ะมันจะมีจำกัดนะ แต่ว่าหลังๆคุณจะบินได้นาน นานถึงนานมากๆ นานแบบว่า ไม่ต้องลงอ่ะ มันจะมียา อีกหน่อยก็จะมียาครับ มียาที่ทำให้เรา บินได้แบบเพิ่มระยะเวลาการบินอีก สามสิบ วิอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้ว cooldown มัน มันพอไหวอ่ะ เอ่อ มันก็จะทำให้เราบินได้นานมากๆ ต่อไปจะเป็นเรื่องอาชีพนะ อาชีพเนี่ย จะมี ดาบโล่นะครับ Templar หลักๆก็จะเป็นแท้งนะครับ มี skill ดึง ผมจะพูดไม่ไม่เจาะลึกนะ เพราะผมแนะนำการเล่น Aion สองนะครับ ดาบใหญ่ Gladiator ที่ผมเล่นอยู่ คาทาโร่ครับ Cleric ตัวนี้ตัว heal สตัฟ Chanter เป็นสาย buff ครับ แล้วมี heal นิดๆหน่อยๆ มีสร้างโล่ด้วย สมุด สายสมุดจะเป็น Sorcerer ครับ นักเวทเต็มตัว สายน้ำแข็ง อ่าแล้วก็อาชีพใช้ orb ใช้ orb ครับ ลูกแก้ว Spirit Master ตัวนี้สาย summon มี summon ไว้แทง ก็ดีนะ เล่นง่ายดีนะครับ แทงบอสได้ด้วย status ไม่ต้องอัพครับ ได้มาจากของสวมใส่ แล้วก็ ทุกทุกอาชีพครับ สามารถโซโล่ได้หมด solo content ในเกมทุกอาชีพเล่นได้หมดเลย แต่เมื่อเมื่อจับกลุ่มเป็นปาร์ตี้สี่คนเนี่ย มันก็จะไป content ที่มันยากๆได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นลง dungeon จะลงคนเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ฆ่านานอะ่ะ เราก็ไปลงสี่คนครับ มันก็ฆ่าเร็วกว่าเดิมสี่เท่า เลเวลตอนนี้ตันที่ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า จะมี gear score บอกอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ สี่นะตอนนี้คำว่า gear score ไม่ได้หมายความว่าเป็น เรื่องของของสวมใส่ แต่มันหมายถึงความเก่งกาจโดยรวมของคุณทั้งหมด ซึ่งจะมีเรื่องของ skill นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว เรื่องของตัว node ตัวนี้ ด้วยนะ ทุกอย่างอะทุกอย่างที่ทำให้คุณเก่งขึ้น status เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเอามารวมเป็นตัวนี้หมดเลย ดังนั้นค่าตรงนี้เชื่อถือได้ ถ้าใครมีมากกว่าอะไรสักอย่างก็เหนือกว่าคุณแน่นอน ต่อไป เรื่องของคนที่ติดข้ามฝั่ง เห็นไหมว่ามันเราจะมีเรื่องของ Space Time Rift Space Time Rift เป็น Quest Quest Space Time Rift เนี่ยก็คือเป็น quest ที่บังคับให้เราต้องข้ามฝั่งไปหากันและกัน อย่างเช่น เรากดแผนที่ดูนะ แล้วก็ดูติ้งดู เห็นไหมว่าถ้า ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ฝั่งเนี่ยตรงเนี้ย เอ แอล ซี อ่ะเนี่ย เขาจะให้มาแผนที่ alternate guard เอ แอล ที guard แผนที่ เอ แอล ที guard ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นแผนที่ของฝั่งนี้ฝั่งมารนะครับ แผนที่ Veteran ให้ให้รู้กันไว้เลยว่าเป็นแผนที่ของฝั่งฝั่งโน้นฝั่งเทพ ผมเคยไปเยือนมาแล้ว เมื่อกดไปดูก็จะเห็นว่าผมจะมีแผนที่ที่ผมเปิดไว้ประมาณหนึ่งเห็นไหมว่าเนี่ย quest สามผมอยู่เนี่ย quest เจ็ด quest หก quest สี่ เราก็ต้องอาศัยโอกาสไปทำ quest ที่ฝั่งตรงข้าม ทีนี้จะไปฝั่งตรงข้ามยังไง ต้องรอ rift เปิดคำว่า rift ก็คือประตูมิติครับ ประตูมิติจะเปิด ลักษณะจะเป็นวงกลม แล้วก็มีรูตรงกลาง แล้วก็มีสีม่วงๆสำหรับสำหรับฝ่ายมาร ทีนี้ rift เกิดเมื่อไหร่ rift จะเกิดเริ่มต้นที่ตีห้า นะครับ จริงๆ เราเอาพิกัดตีห้าก็ได้ แล้วก็นับไปทุกสี่ชั่วโมงครับตีห้าเก้าโมงเช้า บ่ายหนึ่ง ห้าโมงเย็นสามทุ่มตีหนึ่งแล้วก็มาตีห้าใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าเมื่อลิฟต์เปิด เมื่อเมื่อ gate เปิด คุณจะสามารถไปได้ทันที เออระเหอลอยชายไม่ใช่ ลิฟต์เปิดแต่ละจุดจุดไหนก็ตามแต่ จำกัดคนเข้าครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่คนแต่จำกัด แล้วถ้าทุกคน active กันหมดเลยโอ้พากันกรูกรูเข้าไปเนี่ยบางทีลิฟต์อยู่ต่อหน้าคุณเนี่ย คนกรูกรูเข้าไปก็หายต่อหน้าเหมือนกันต้องไปหาลิฟต์ใหม่นะดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดแล้วคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณ active ก็ต้องรีบหน่อย ไม่งั้นก็ไปหาเข้าลิฟต์ตอนตีหนึ่งตีห้าหรือไม่ก็เก้าโมงเช้าช่วงนี้คนจะน้อยครับ ต่อไป เป็น Quest Quest นะครับ Quest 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 จะมีทั้งหมด สาม สี สีแดงนะครับ สีแดงเป็น Quest แบบระดับพิเศษเลย จะได้มาก็ต่อเมื่อเกรด Ascension เต็มนะครับ เกรด Ascension เต็มได้ยังไง เห็นไหมครับว่าด้านล่างเขาบอกไว้ทำ Episode Quest Regional Quest Ascension Quest Sealing Dungeon แล้ว Stronghold ทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันครับ มันจะเป็นคะแนนให้เกรดนี้เต็ม ถ้าเกรดนี้เต็มก็ถ้าคืออย่างนี้ Quest สี่สิบ Quest หลักเนี่ย เขาจะอ้างอิงตาม Ascension แต้ม Ascension ถ้าเกิดว่าเราทำ quest หลักไปจนตันน่ะมันจะเขียนเลยว่าจะทำ quest หลักได้ก็ต่อเมื่อคุณทำ Ascension คุณทำเกรดเต็มร้อยอ่ะก็คือเขาไล่ให้คุณไปทำ quest อื่น ไม่ใช่มุ่งทำแต่ quest หลัก ซึ่งมันดีมากๆนะครับ ก็คือเราต้องทำ quest อื่นๆด้วย quest เขียว quest เขียวเป็น quest ที่เป็น quest รองนะ หาได้ทั่วไปนะครับ แม้แต่คุณเลยว่า สี่สิบห้า แล้วมันก็ยังโผล่มาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปเป็น quest ระดับ สี่สิบห้า ให้ทำนู่นทำนี่ เมื่อทำแล้วจะได้ของ จะได้ของสวมใส่ ได้ของ ได้นั่น ได้นี่ แล้วก็ได้ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า จะได้ของชิ้นนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ เดวิเนียนเนี่ยคริสตัล เวลากดใช้ มันจะได้แต้มมาสองแต้ม แต้มตัวนี้จะอยู่ในตัว U นะครับ เนี่ย แล้วก็เอามาใช้ในตัว U ตัวนี้ แต่ว่าพอมาถึงระดับนี้ มันต้องการ นอกจากต้องการแต้มตัวนี้แล้ว มันต้องการตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน quest ที่ระดับสูงขึ้น แต่เดี๋ยวค่อยคุยนะครับ ต่อไปมันจะมี dungeon นะครับ dungeon พิเศษ ตัวนี้นะ ผมจะเรียกว่า dungeon อะไรเอ่ย dungeon อะไรเอ่ยเนี่ย มันจะเป็นอะไรเอ่ยสีทองครับ เนี่ย มันจะเราลงไปในการลงอ่ะ มันจะมีภารกิจอยู่ในนั้นแตกต่างกันไปครับ ส่วนใหญ่ก็ตีมอนนั่นแหละ ตีมอนทำนู่นทำนี่ บาง บาง dungeon ก็เข้าไปเจอบอสเลยก็มี เวลาเราทำ เวลาเราลง dungeon อะไรเอ่ยเนี่ยดีมากๆเลยนะ พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ status เลย คุณจะได้ status ถาวรเลยอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็จะได้สมุดที่ผมบอกมาแนะนำอ่ะ อ่า ได้สมุดมากดแต้ม อ่า ที่ใช้ในตัว U อ่ะ สองแต้ม ถ้าไม่รู้จะทำอะไรอยากเก่งขึ้นครับ ลงอันนี้ให้หมดเลยครับ ลงให้หมดทุกดัน ทำ quest เขียวให้มันไม่เหลือเลยอ่ะ แล้วก็ทำลง dungeon อะไรเอ่ยให้ไม่เหลือเลย ตัวละครคุณจะเก่งอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ อ่า ในการที่จะไป Abyss ตอนที่เราเลเวล สี่สิบห้า แล้วทำ quest ไปเรื่อยๆ มันจะมี quest หนึ่ง มันบังคับให้เราไป Abyss ถ้าเราอยากไป Abyss เรากดที่นี่ครับ Abyss ตรงนี้ แล้วก็กด Enter quest มันให้ไป Abyss แต่ว่าเราจะ Enter Abyss ได้ก็ต่อเมื่อ Item Level เขาจำกัดไว้เลยว่าจะเข้า Abyss ครั้งแรกจะต้องมี Character Level สี่สิบห้า แล้ว Item Level หนึ่งพัน ถ้าไม่ถึงเข้าไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเราอยากจะทำ quest นี้ ก็ต้องไปดันทุลังครับ ให้เลเวลให้ item level มัน หนึ่งพัน ให้ได้ อัปเกรดตีบวกทำอะไรก็ได้ครับให้มันถึง นะ เพราะว่าเกมนี้มันจะเรื่องของการตีบวกก็จะมีการตีบวกนะครับ ตีบวก ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มียัด off ครับ Mana Stone นี่แล้วก็มีตรงนี้อีก ตรงนี้อีก แต่ตรงนี้สองอันนี้ผมยังไม่ชัดไม่ชัดเจนเลยยังไม่พูดถึงแล้วกัน หลักๆผมทำอันนี้กับอันนี้ จะบอกว่าของไม่แตกเลยก็ไม่เชิง ไม่ใช่ เพราะว่าเฉพาะตรงนี้ครับ rune rune เนี่ยเวลาตีบวกจะมีเปอร์เซ็นต์บอกครับ ถ้า ถ้าไม่ติดแตกเลยนะครับ จะเห็นว่าผมมี rune อยู่แค่ช่องเดียว เพราะอีกช่องนึงมันแตก skill ตัว K ครับ skill เนี่ย พอเราอัพเลเวลให้มันด้วยแต้มตัวนี้นะ มันจะมีเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด พอถึง แปด เมื่อไหร่ มันจะปลดความสามารถที่แท้ที่ดีขึ้นครับ อย่างเช่น skill ตัวนี้นะครับ Keen Strike ของผมเนี่ย มันจะปลด อ่าผมเอาออกก่อน เอานี้ออกก่อน นี่ อ่า ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มันจะมี seal ล็อกแบบนี้เนี่ย จะมี seal ล็อกนี้ หนึ่ง สอง สาม ล็อก สาม ช่อง ถ้าเราทำให้ skill กลายเป็นเลเวลแปด โซ่ตัวนี้จะหายไป หนึ่ง โซ่ นะครับ ถ้าทำกลายเป็นเลเวลสิบสอง จะหายไป สอง ถ้าทำเป็นเลเวลสิบหก ได้จะหายไป สาม ดังนั้น ในเบื้องต้นตอนเราเลเวลเลเวลน้อยๆทำให้มันกลายเป็น แปด ให้ได้ก่อน วิธีทำให้ได้กลายเป็น แปด เราจะต้องมาที่นี่ก่อน กดที่ตัว U นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่ามือถือเขากดอะไรนะครับ ผมไม่ได้เล่นมือถือนะ เข้ามาที่นี่ แล้วเรามาได้ไล่ดูนะ เมื่อกี้คือ Keen Strike ใช่ไหม เราก็มาดูนะว่า Keen Strike เนี่ย มันอยู่ในช่องสีน้ำเงินตรงไหน แล้วเราก็ไปตามหามัน นี่ Keen Strike เราก็อัพมานะครับ ใกล้ที่สุด หนึ่งร้อยสี่ปุ๊บ เราได้ตรงนี้ละ หนึ่ง skill point ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปอัพตัวนั้นเป็น เจ็ด รวมตัวนี้ หนึ่ง เป็น แปด แต่ถ้าช่องนี้เราเปิดด้วยนะตอนนั้น เราก็มองหา Keen Strike ต่อครับ นี่ตรงนี้ เราก็ตามมานี่แล้วก็มานี่ ได้สองครับ สมมุติว่าได้ สอง เราก็อัพ Keen Strike ตรงนี้ แค่หก เนี่ยเราก็จะมี Keen Strike Level แปด ใช้นะ ทีนี้เราก็มาดูว่าอ่ะพอเราได้มาปั๊บเนี่ย เราจะใช้ความสามารถมันยังไง ถ้าเปิดแล้วเราไม่หยิบตัวนี้มาใส่นะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องหยิบมาใส่ เห็นไหมว่าคำอธิบายจะเปลี่ยนไป ดูคำอธิบายเป็นหลักก็ได้ครับ นี่บอกว่า deal damage สี่ศัตรูสี่ตัวนะครับ ใน สี่ เมตร อ่า แล้วก็ restore ร้อย เอ็ม พี พอผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ห้าสิบ multi hit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ multi hit on hit multi hit on hit เนี่ยเห็นไหม นี่มีโอกาสนะครับ ที่จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอใส่นี้ไปอีก ก็จะความสามารถไปอีก แต่ว่าในความที่อ่า ถ้าเราปลดเลเวลแปดจะใส่ในความสามารถได้ช่องเดียว สิบสอง จะได้สองช่อง เบื้องต้นเลเวลเรายังน้อยอยู่ เราก็ทำได้แค่แปดก็ใส่แปดไปก่อน พอเลเวลมากขึ้นอยากทำสิบสองก็ใช้วิธีเดิมครับทำมาได้สิบสอง ส่วนสิบหกยังทำไม่ได้ตัวนี้ผมพยายามทำสิบหก ผมดันไปสุดๆเลยได้แค่นี้ ดังนั้นในเบาะแสที่เหลืออยู่ผมผมคาดว่า น่าจะมีของสวมใส่ที่บวก skill skill นั้นๆนะครับอย่าง Rending Blow เนี่ยผมต้องการเลเวลสิบหก ผมก็ต้องหา อาจจะต้องน่าจะมีนะผมเดาน่าจะมีของสวมใส่ที่บวก Rending Blow หนึ่งเลเวลหามาใส่สองชิ้นก็จะได้ไปเลเวลสิบหกครับ ตอนตัวนี้ก็จะยากหน่อย ต่อไปจะเป็นเรื่อง dungeon ครับ dungeon จะอยู่ตรงนี้ dungeon เนี่ยถ้าทำ quest เขาจะให้เขาจะให้เราลง dungeon เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้เล่น อยู่ในขอบเขตที่ลง dungeon ได้ จะมีหรือไม่มีพระฮิวก็สามารถผ่านได้ครับถ้าเกิดว่าเล่นอย่างเล่นอย่างชาญฉลาด ทีนี้พอเล่นแล้วเนี่ย พอผ่านแล้วนะ ต้องมากดรับ quest เนี่ยครับรับของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับผ่านหนึ่งครั้งรับหนึ่งครั้งผ่านหนึ่งครั้งรับหนึ่งครั้ง ผ่านหนึ่งครั้งรับหนึ่งครั้งผ่านสามครั้งรับหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้เล่น นี่ แล้ว ทำยังไง เรื่องการรับของตัวนี้ครับนี่ เขาเขียนว่าตัวนี้ อ่า เวลาเราเล่นถ้าเราลง dungeon นี้ลงนะครับลงไม่เสียแต่ถ้าเปิดพอพอจบจบ dungeon เนี่ยมันจะมี cube มันจะมี cube อยู่ถ้าเปิด cube เมื่อไหร่เสียตอนนี้ยี่สิบถ้าเป็นดันนี้ ถ้าเป็น dungeon นี้เสียเสียยี่สิบ dungeon นี้เสียสามสิบ สามสิบ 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 ตัวนี้ก็คือตัวนี้ นะเต็ม limit คือห้าร้อยหกสิบณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องไม่เปิดพร่ำเพรื่อ เนี่ยฮะ Basic Energy ครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับชาร์จอยู่ที่ แปดพันทับสองพัน เห็นไหมว่ามันสามารถชาร์จได้ ก็คือ เราเติมได้อะมันมันหาได้พวกนี้หาได้นะครับ แต่ว่า น่าจะเป็นสัปดาห์นะสัปดาห์หนึ่งไม่ให้เติมได้ไม่เกิน สองพัน หรืออะไรสักอย่าง แล้วตัวเราก็เป็นตรงนี้ นี่เป็น dungeon ของสวมใส่ใครๆก็อยากได้ของหรูๆของดีๆ ถ้าเกิดว่า เล่นมาเรื่อยๆเนี่ย ที่ quest level สี่สิบห้าไปทำภารกิจใน Abyss เขาจะให้ลงดันเลเวลสี่สิบห้าหนึ่งครั้ง dungeon นี้ไม่ได้การันตีของทองแค่มีของทอง ถ้าโชคดีก็จะได้นะครับแต่จะได้มาตรงไม่ตรงไม่รู้แต่พอเราทำ quest นี้สำเร็จ พอส่ง quest เนี่ยเขาจะให้อาวุธทองที่ตรงสายมาหนึ่งชิ้นดังนั้นเราก็เลิกวิตกกังวลเรื่องจะไม่มีของทอง ตรงสายใช้ได้เลยนะครับได้แน่ๆหนึ่งชิ้น ที่เหลือก็ อ่าอ่าตามเรื่องตามราวตามดวงไป ระบบตลาดมีนะครับ กดที่นี่ แล้วก็มาที่ Market มีตลาดให้ซื้อขายครับ ให้ซื้ออย่างเดียวมั้งน่าจะซื้ออย่างเดียวขายไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีระบบ Subscribe อยู่ ระบบ Subscribe จะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยระบบ Subscribe Subscribe เก้าร้อยแปดสิบ ได้อะไรนะครับ สี่ร้อยสามสิบ ได้อะไร หลักๆผมมองว่าอันนี้ดีสุดละ เก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยคุ้มนะครับ ได้มา สี่พันห้าร้อย เอิร์นแล้วก็เอามาเติมจะจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เติมตรงนี้พรีเมียมตรงนี้พันหนึ่งพรีเมียมตรงนี้ใช้พันห้าเติมทั้งหมดก็ได้ ของที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้ของที่ดูแล้วโกงอะไรครับ ธรรมดาครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีนี่ด้วยเห็นไหมนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอกดออกมาแล้วจะ recharge ได้สี่สิบในของลงดันนะครับเนี่ยมาก็ก็ดีอ่ะตัวนี้จะเป็นดัน daily ครับ ดัน daily ดัน daily ลงได้ทุกวันครับเขาจะให้มาไม่ใช่ดิเขาจะให้มาเจ็ดอันน่ะน่าจะเป็นต่อสัปดาห์ครับจะลงวันจะลงวันเดียวเจ็ดรอบเลยก็ได้แล้ววันหนึ่งไม่ต้องลงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเอาตัวรอดมีสามเลเวลถ้าเกิดว่าสามารถเอาตัวรอดได้จนครบสามเลเวลก็จะได้ของตัวนี้ของตัวนี้ไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้ตีบวกครับ skill รีได้นะครับ ตัว U ก็รีได้ครับไม่ต้องกลัวอ่าแล้วก็มาที่ของสวมใส่ตีบวกเนี่ยเวลาได้ของใหม่มาย่อยครับทุกครั้งที่ย่อยจะเสียเงินแต่ว่าจะได้ของกลับคืนมาส่วนหนึ่งไอ้พวกของที่ใช้ตีบวกพวกนี้ที่เราใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะได้กลับมาเวลาเราได้ของใหม่มาก็ใส่ของใหม่ไปเอาของเก่ามาทุบทุบแล้วก็เอาไปบวกของใหม่มันจะเสียเงินดังนั้นเรื่องเงินสำคัญเราจะใช้เงินเยอะครับอีเวนต์พวกนี้ครับเนี่ยอีเวนต์มีเยอะๆเนี่ยเปิดตอนไหนนะพอเปิดแล้วก็ไปเล่นอยากเล่นไหนก็ไปเล่นครับจะได้ของมีโอกาสได้ของทองด้วยนะเนี่ยแล้วดูกุญแจด้วยนะครับกุญแจเรามีตอนนี้ผมมีหกเก้าสิบสี่เราก็ต้องดูกุญแจเราถ้ากุญแจหมดเราก็ไม่ต้องเล่นครับกุญแจมีก็ไปเล่นได้ฟุกฟุกก็อาจจะได้ของดีๆครับถ้าฟุกฟุกนะเนี่ย Festival Shop เพชรสัตว์ขี่ความพิเศษของมันก็เราสามารถขี่สัตว์ได้ทุกตัวเลยเนี่ยอยากขี่ตัวไหนวิธีนะก็คือไปไปฟาเวลาเราไปฟาร์ม monster ตัวไหนก็ตามเราจะได้วิญญาณมา soul ถ้าเก็บครบห้าสิบนะครับก็เอามาเป็นสัตว์ขี่ได้ระบบจะมีเหนือล้ำกว่านี้อีกนะเหมือนกับว่าเห็นคุยกันว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับการการทำตรงเนี้ยเราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ตัวนั้นแล้วไปสู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูนะมีเรื่องอะไรอีกไหม Abyss อ่าโอเค Abyss นะ เขาจะมันจะมีแต้ม Abyss อยู่เนี่ยตัวนี้เป็นแต้ม Abyss ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพัน เอาไปแลกของดีได้ของดีโคตรๆเลยเนี่ยใช้แต้ม Abyss แลกนะครับ เราต้องไปฟาร์มในโซน Abyss ที่ผมเล่าไว้ตอนต้นต้นคลิป โซน Abyss เนี่ยจะเป็นโซนที่เทพกับมารมาเจอกัน คือเจอกันเขาบวกกันเลยใส่กันเลยฆ่ากันได้มีแต้มให้ด้วย แล้ว monster ที่นั่นก็มีฆ่า monster ที่นั่นก็ได้รับแต้ม monster นะครับ กฎออกมาแล้วว่าเราจะถ้าเราตี monster ใน Abyss ที่เลเวลต่ำกว่าเราแม้เพียงหนึ่งเลเวลก็จะได้รับแต้ม Abyss น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราต้องตี monster ที่เลเวลเท่ากันกับเราหรือเหนือกว่าขึ้นไปครับ เอาเท่าที่ไหว แล้วก็กำหนดเวลาการฟาร์มให้ฟาร์มได้ช่วงหนึ่งสัปดาห์นะครับ ฟาร์มได้เพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเรา Subscribe ในแพ็คที่มันมี Double Abyss ก็จะได้เป็น สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บางคนมองว่า โอ้โกง บางคนมองว่า อืม เวอร์ ผมมองว่า เฮ้ย เจ็ด วันนะคุณ เจ็ด วันให้เล่นได้ สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย แบ่งเล่นวันละ สอง ชั่วโมงแค่นั้นเอง ลง Abyss วันละ สอง ชั่วโมงเองนะครับ แป๊บเดียวอะเล่นมือ ที่เหลือไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ก็มันก็อยู่ในส่วนที่ลึกละ ปีกนะครับ เป็นแฟชั่นนะ ปีก ปีกหลักๆเนี่ย มันจะกด use ก็คือได้ได้ความสามารถของปีกนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีปีกแฟชั่นไปเนี่ย เราก็กดแค่ equip skin ครับ เราก็จะมี skin ของปีกนั้นมาใช้ เป็นถือเป็นแฟชั่นส่วนหนึ่งนะ ได้มาที่ผมมีอยู่ก็ได้มาจาก quest นะ ส่วนใหญ่ได้จาก quest งั้นก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำการเล่นเกม Aion ทู เกมที่สวยมากๆนะ ระบบดีมากๆ ถึงแม้ว่าจังหวะนี้มันจะเข้าเกมยากไปหน่อย ผมใช้ LagoFast นะครับ ส่วนใหญ่เข้าได้ไม่ติดอะไรนะ ส่วนเรื่องยืนยันเบอร์ โอ ที พี ผมใช้เบอร์ของเกาหลีในการยืนยัน โอ ที พี ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ จะจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คืออย่างนี้ ในเรื่องของการยืนยัน โอ ที พี อ่ะ มันจะมีการยืนยันในหน้าของในเว็บ มีการยืนยันในเว็บนะครับ กับมีการยืนยันในตัวเกม แต่ก่อนเนี่ยเราเราคิดว่ายืนยันในเว็บก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ก็แต่ปรากฏว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น พอเรายืนยันในเว็บผ่านในเกมต้องยืนยันอีกรอบ แล้วในเกมตอนเข้าเกมอ่ะยืนยันไม่ผ่านก็ไม่เล่นก็เล่นไม่ได้ แล้วพอเอาเบอร์ที่มั่นใจว่าใช้ได้เบอร์เกาหลีเบอร์ไต้หวันไปใช้เนี่ย ก็ยืนยันไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ เราก็เลยได้วิธีแก้ก็คือว่าคนที่ยืนยันในเว็บแล้วมันผ่าน แล้วไปเข้าเกมแล้วไม่ผ่านเนี่ย ให้ทิ้ง ไอ ดี นั้นไปเลย แล้วไปหา ไอ ดี ใหม่ แล้วไปยืนยันรอบเดียวในเกมครับ แล้วจะเล่นได้ ส่วน เข้าข่ายว่ามีการบล็อกอะไรกันหรือเปล่าผมคิดว่าไม่นะมันน่าจะเกี่ยวกับหลายๆอย่างทั้งการโจมตีทาง ดี ดี โอ เอส แล้วก็ทั้ง การล่มนะครับการล่มของ เครือข่าย ที่มันมีข่าวกันอยู่นะผมคิดว่าหลายๆอย่างมันประดังเข้ามา มันก็เลยทำให้ตอนนี้ เหมือนจะไม่พร้อมให้บริการนะครับแต่ผู้เล่นที่มีความสุขที่เขาเล่นได้แบบไม่ติดอะไรเลยมันก็มีนะเออเราก็เป็นผู้เล่นส่วนหนึ่งที่มันติดขัดนะครับ ยังไงก็ ลองดูแล้วกันแต่ผมเชื่อว่า ทางเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะ ปล่อยปละละเลยหรอก เขาก็พยายามอยู่แหละครับแต่บางที มันต้องใช้เวลาหน่อย งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ติดตาม stream ผมได้ aion 2 นะครับช่วงดึกๆเลยนะผมจะพยายาม stream บ่อยๆแล้วกันคำว่าช่วงดึกก็นู่นเลยครับตีห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนนะแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆก็ ส่วนคลิปอื่นๆ ถ้าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าผม ยังไงดีล่ะ มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวทำมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้ งั้นก็ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ